โฟกดูคลิปนี้ลูก
ครับผม
เขาเอาลูกอมสกิลเต็ดอะมาวางเรียงเรียงเรียงใส่จาน
เราเรียงให้เป็นวงกลมๆ
วางวางเป็นกลมอะ ขอบขอบมันนะแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็เทน้ำใส่ดูดิแล้วมันก็ละลายเข้ามา
ครับ เฮ้ย
<laughs> เป็นสีลุ้งเลยสวยมากเลยอะ อันนี้คุณผู้ชมทางบ้านส่งมา ลองทำกันดูไหม
ลอง ได้ครับลองดูไหม
ลองมาลองทำดู
นี่นะครับลูกอมสกิลเต็ด
สกิลเต็ดนะครับอ่ะ
สกิลเต็ดนะครับ
ช่วยกันแกะและเทใส่นี่ก่อนหนู เทใส่จานก่อนเทหมดเลยเดี๋ยวถ้ามันถ้ามันเยอะเราก็ค่อยนั่น น่าจะพอดี เออ
ว้า
ไม่รู้ไม่รู้ครบวงกลมหรือเปล่านะถ้าไม่ครบนี่จบเลยนะ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนจานกันเลยครับถ้าไม่ครบก็ต้องเปลี่ยนจานเลย
อ้าวลองลองดิช่วยกันเรียง ช่วยกันเรียง อ่า
ลองแยกๆสีหน่อย
ให้ให้มันสลับสีเนาะ
สับสีกันก็ได้ครับ
สลับสีกันไปเออ นี่
เฮ้ยมันกิ้งอะลม
กิ้งหรือลม
ลมมั้งครับ
<laughs> ลม อ่ะเดี๋ยวเราใส่น้ำมันก็คงไม่เป็นไร
สี สีแดง
อ้าว
มันจะเป็นอย่างในคลิปเปล่า
โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนเรียงเสร็จกันดีกว่าคุณผู้ชมแล้วมันจะออกมายังไงนะครับ
ครับผม
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผม
ในช่องคู่หู Channel นะครับ
ครับ
ครับอ่าเราก็จัดเนาะหนูเนาะ
ครับ
จัดให้มันกลมเลยนะครับ
กดแบบนี้นะครับ
อ่าโอเคแล้วก็
เรามาลุ้นกันว่าถ้าเราหยดน้ำลงไปแล้ว
สีมันจะได้เหมือนในคลิปหรือเปล่า
ได้ครับ
ลมมันแรงน้ำมันจะกระเพื่อม
อ๋อทำให้สีมันแตกใช่ไหมครับเรามาเพิ่มแล้ว
ไม่ใช่มัน <laughs> มันจะเละ
เฮ้ยไม่แน่นะ
น่าจะโอเคแล้วนะพอแล้วเนาะ
ครับ
พอไหม
พอครับ แล้วมันต้องรอเวลาป่ะครับ
น่าจะต้องรอก็ไม่รู้ไงเราไม่รู้เราไม่เคยทำ
ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยมันเหมือนมันมันจะออกแล้ว
นั่นอะไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ฮ่า
เฮ้ย มาแล้ว
แต่บังลมด้วย
ออกแล้วไหม
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนน่ะ
เฮ้ยเริ่มออกแล้วออกแล้วเฮ้ย
นี่
ว้า
นี่
อ้าวอันนี้อันนี้นึกว่าสีดำนะไหนได้สีม่วงสวยดีนะใช่ครับสีม่วงครับ
จริงปะ เป็นช็อกโกแลตแต่แบบมันเป็นสีม่วงเหรอ
ครับตอน
เฮ้ยไปแล้วโฟกไปแล้ว
ไปแล้วเอ้ยมัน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 เฉียงเลยนะออกเฉียงเฉียงด้วย
เห็นอ่ะ ใช่ใช่ ของเขามันตรงไปเลยนะเพราะอันนี้มันเฉียงเพราะว่าตามลมน้ำมันกระเพื่อมได้
ขอตรง <laughs>
<laughs> เรามาทำข้างนอกไงทางนี้มันจะไปก่อนทางนู้นไม่มาเลยแล้วก็จานต้องได้ระดับน้ำด้วยนะโฟก
เฮ้ย ครับ
ใช่ไหม
ถ้าไม่ได้มันจะมันจะอะไรครับ
มันก็เอียงไปข้างหนึ่งข้างนี้มันก็ไปสมมุติว่าทางนี้สูงใช่เนี่ยมันก็ไปอย่างนี้
อ๋อ อ๋อฝั่งไปไปงี้ก่อนอย่างนี้นะครับ
ใช่เออทำได้จริงๆด้วย
มันจะประจบหรือเปล่าตรงนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะตรงกลางจะประจบกันยังไง
ใช่ มันจะไหลไปประจบกันยังไงเพราะว่ามันน่าจะไหลตามลม <laughs> ลมมันพัดไป โฟกท่านถ้าลมไม่พัดน้ำกระเพื่อมนี่จะสวยนะ
น่าจะสวยครับอันนี้ลมลมมันพัดก็เลยแบบดูแบบ
เนาะ เออ
วนๆหน่อยๆ
นั่นแหละ
อ่าเฮ้ยมันมันหมุนด้วยนะหมุนด้วยนะ
ถือว่าสำเร็จนะโฟก
สำเร็จครับสำเร็จ
สำเร็จแต่ว่าน้ำเราอะเราต้องทำ
ยังยังไม่ยังไม่นิ่งพอต้องให้
น้ำไม่นิ่ง
ใช่ครับน้ำต้องนิ่งมันถึงจะตรง
ถ้านิ่งมันจะค่อยๆไปของมันเองหมด
ใช่
อืมแล้วจานก็ต้องวางให้ได้ระดับเลยคุณผู้ชมอ้าวถือว่าสำเร็จ
ครับผม
นะครับประสบความสำเร็จนะครับอย่าลืมเอ่อ เอฟ ซี ช่องละช่องวินวินก็ไปฝากกดติดตามช่องคู่หูด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
เอฟ ซี ช่องคู่หูก็มากดตามวินวินด้วยนะครับประสบความสำเร็จเนาะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ